ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ใครที่อยากเติม UC นะครับ อย่าลืมนะ เติมที่ร้าน Richman Shop ได้เลยนะครับ ปลอดภัย 100% นะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเปิดเลยอ่ะ ใช้เงินประมาณ 200 บาทนะ เปิดเลเวล 1 ตอนนี้ ผมว่ายังทันอยู่นะครับ วิธีการเติมก็ง่ายๆเลยนะครับ แอด Line ไปที่ @richmanshop อย่าลืมแอดด้วยนะ ใช้แค่เพียง user ID แล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ เติม UC 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100% ต้อง Richman Shop เลยนะ ไม่ได้เล่นคนเดียวมานานแล้วนะครับ ช่วงนี้คนเล่นเก่งเยอะนะ ก็เลยต้องหาคนช่วยนะครับ เห็นคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าคิดถึงการเล่น 1-4 ของผมเนี่ย ผมก็เลยลองเล่นให้นะครับ ไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่านะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ ยังไงก็จะทำบ่อยๆนะ ถ้ามีโอกาสอะลงตรงเนี้ย ผมว่าจิ๊กซอว์น่าจะมีนะ เราลองแวะไปดูนะครับ วิวดูก่อน มีไหม ไป เฮ้ยนั่นไง โดดลงมาละ สวย ยืนนิ่งเลย ยังน็อกอยู่นะ เฮ้ย ไม่ทันอ่ะ ผมไม่กล้าวิ่งไปช้านะครับ ระยะทางมันไกลนะ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ครบตี้เนี่ย จังหวะที่เราวิ่งไปชาร์จอ่ะ มีโอกาสโดนยิงฟรีได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าเราเล่นในบ้านก่อนดีกว่านะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจนะครับ ว่าเขามีกี่คนน่ะ น่าจะดึงกันเสร็จแล้วอ่ะ เรารอจังหวะเขาวิ่งออกนะ พื้นที่มันโล่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาจะไปอ่ะ ยังไงก็ต้องวิ่งออกมานะ อย่าลืมปั๊มน้ำให้เต็มหลอดไว้นะครับ เฮ้ย มีคนวิ่งมา วิลสันแน่เลย เอ้า ขึ้นยานหนีเฉยเลยอ่ะ โอ้โห ผิดแผนหมดเลยอ่ะ เอารถก่อน เฮ้ย มีเสียงบักกี้มา จอดไหม น่าจะไม่นะ เอา ไม่ทันละ เฮ้ย เหมือนจะวนมา ขึ้นเขาไปแล้ว ไม่ยอมมาช้านะ ไป เราขับรถวนไปดูนะ อ้อมซ้ายไปนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เขาขับไปทางขวานะ เฮ้ยนี่ไง มี2คนนะครับ โอเค เฮ้ยตัวซ้าย สวยหัวแตก เรียบร้อย เฮ้ยระเบิดโอ้โหเกือบ ปั๊มยาก่อนนะมาละมาละ ยา ถอยดีกว่า กลัวรถระเบิดนะ อุ๊ยอุ๊ยโดนโดนโดน เราเซตสโมกบังไว้นะครับ รอจังหวะเขามาชาร์จนะ มาแล้วมาแล้ว เราย้ายตำแหน่งมาเล่นตรงก้อนหินดีกว่านะ รถมันเตี้ยไปนะครับ เสียงเท้ามาแล้ว หน้าเรา รอนะ ระเบิด เอา ชิดละ เอานิ่งเฉย มาละ ซ้ายเตรียมตัว เรียบร้อยซ้ำเลย เฮ้ย ในบ้าน มีคนนะ เสียงเท้า ขึ้นไปชั้น2ละ โดนละ หน้าเรา นิดเดียว เสียงเท้าทางขวา2คนนะ หลบก่อน หน้าเรามาแล้ว มีตัวอ้อมซ้าย คนเดียว นิ่งไปแล้ว ชาร์จเลย เราเล่นหลังกำแพงนะครับ ฟังเสียงเท้านะ รอจังหวะ สวย เรามาดูจังหวะนี้นะครับ ผมเลือกเล่นหลังกำแพงนะ แล้วก็ไม่วิ่งเข้าชาร์จเขานะครับ ฟังเสียงเท้าแล้วก็รอจังหวะเขาวิ่งเข้ามานะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรารอตั้งรับนะครับ เราจะมีโอกาสยิงเขาได้ก่อนนะ ดูนะครับ วางเป้ารอแล้วก็ยิงเลย เห็นไหม มีรถมา เหมือนจะไม่รู้นะครับ ว่าผมอยู่อ่ะ ขับรถเลยไปละ เก็บของต่อ ผมว่าเขาน่าจะไปนะ เฮ้ย เจอละ เขาจอดนะ เรารอตั้งรับอยู่บ้านนะครับ เฮ้ย เสียงรถ มาละ หัวแตก ไม่น็อกอ่ะ มีตัวล็อกนะครับ เราไปเล่นในบ้านนะ เสียงเท้ามาละ ปั๊มยาก่อน ซ้ายมา ขวาก็มา โดนล้อมละ เราหามุมเล่นนะ รอตั้งรับนะครับ ฟังเสียงเท้าแล้วก็นิ่งไว้นะครับ ปั๊มน้ำรอ ซ้ายมาละ มีตัวไกลวิ่งมา หน้าเรา สวย ตามเลย ซ้ายมาชิดละ ฟังเสียงเท้าไปเรื่อยๆนะครับ พยายามอย่าอยู่นิ่งนะ ชั้นหนึ่งหน้าเรา นี่ไง สวย เสียงเท้าหน้าเรา มาละ หมด บ้านที่มีลักษณะแบบนี้ ให้เรามาเล่นที่มุมนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราโดนล้อมซ้ายขวา มุมตรงนี้เราได้เปรียบนะ ขวาเราเปิดโล่งนะครับ มุมเรากว้างนะ สามารถที่จะออกไปดักยิงได้ก่อนนะครับ แล้วก็มุมทางซ้ายเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีใครวิ่งเข้ามาชิดอ่ะ เราก็วิ่งเข้าไปชิดบ้านนะครับ ตัวทางซ้ายที่วิ่งมาก็จะมองไม่เห็นเรานะ จังหวะนี้ ผมรอฟังเสียงเท้านะครับ ถ้าเกิดว่าตัวไหนวิ่งเข้ามาใกล้เนี่ย เราก็รอดักแล้วก็ปาดยิงเลยนะครับ ลองฟังเสียงเท้าแล้วก็นึกภาพตามนะครับ จังหวะนี้ เราไม่วิ่งเข้าไปนะครับ รออยู่ด้านนอกนะรอให้เขาวิ่งออกมาถ้าเกิดว่าเราวิ่งเข้าไปเนี่ยเราเสียเปรียบนะ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเจอสถานการณ์คล้ายๆแบบนี้ ให้เราสั่ง MOS BURGER มากินนะ ผมชอบเซตนี้มากเลยนะครับ เพราะว่าเราได้ spicy sausage ด้วยนะ ตัว spicy sausage เนี่ยอร่อยมากเลยนะครับ ผมชอบกินมากเลย เมื่อเราซื้อ chili burger 1 ชิ้น spicy sausage เฟรนช์ฟรายน้ำอัดลมหรือไม่ก็ชาลิปตันนะครับ 1 แก้วนะ ราคาปกติ 228 บาท ลดเหลือ 199 เลยนะครับ โปรโมชั่นนี้ใช้ได้เฉพาะทานที่ร้านซื้อกลับบ้าน แล้วก็สั่งผ่านแอป Robinhood เท่านั้นนะครับ หมดเขตวันที่ 3 ตุลาคม 2564 นะ เราแวะเล่นที่บ้านก่อนนะครับ มีเสียงปืนน่าจะตรงสะพานนะ รอดูวงแล้วเราค่อยไปนะครับ เฮ้ย มีรถมา เอาเก็บไปดรอปเฉยเลย เรียบร้อย ไปไหนอะ รอก่อน โอ้โห รถอึดมากเลยอะ เฮ้ย ไม่ระเบิดอะ สุดยอดเลย วงบีบแล้ว เราขับรถวนอ้อมขวาไปนะครับ เพราะว่าทางซ้ายอ่ะ น่าจะมีคนที่มาจากสะพานนะ เฮ้ย โอ้โห เพียบเลย งานเข้าแล้ว ยางแตก ต้องจอดเล่นแล้วนะครับ เฮ้ย หน้าเรา เอา โดนคนอื่นยิงนะครับ น่าจะอยู่แถวนั้นนะ เฮ้ย ระเบิด โอ้โห เหลือ3ทางซ้ายน่าจะมี2นะครับ แล้วก็ทางขวา1นะ รอจังหวะนะครับ ขยับไปไหนไม่ได้เลยอะ โดนล้อมนะ ปั๊มน้ำรอฟังเสียงเท้านะครับ เราต้องเคลียร์ตัวใกล้ก่อนนะ อยู่บนเนินนี่แหละ ชัวร์ เพราะว่าวงบีบมานะ นี่ไง ปูระเบิดขวด มาละ เจอละ หลบก่อน นั่นไงหลังต้นไม้ เราต้องหาทางซ้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาดึงกันได้เนี่ยจะเล่นยากนะ เสียงเท้าหน้าเรา ซ้ำ เจอละ อุ๊ย เกือบตาย เสียงเท้าหลังมา เอาตายเลย คุณตี้นะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด support เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ